เรื่องเล่าขำขำ ฮาฮากวนกวน เรื่องที่สามสิบเจ็ด ตอนนี้ให้ชื่อเรื่องว่า หมอช่วยด้วย ลุงเพิ่มอายุใกล้จะแปดสิบปีแล้ว วันหนึ่งแกได้เดินทางไปเดินทางไปที่คลินิกหมอแห่งหนึ่ง ลุงเพิ่มได้พูดกับคุณหมอว่า คุณหมอครับ ผมรบกวนซื้อยาไวอาก้าสิบเม็ดครับ หมอทำท่าตกใจมากนะครับ แล้วพูดกับลุงเพิ่มว่า ลุงจะถือไปทำไมตั้งเยอะขนาดนั้น ลุงรู้หรือไม่ว่ายานี้กินมากมันอันตรายทำให้ช็อกเสียชีวิตได้นะ ลุงเพิ่มก็ตอบว่า ผมรู้ครับหมอ และผมรบกวนคุณหมออีกนิดได้ไหมครับ ขอให้คุณหมอได้หั่นนะครับหนึ่งเม็ดหั่นเป็นให้ผมถามท่อนได้ไหมครับ หมอก็งงแล้วบอกว่า อ้าว ว่าแต่ลุงอาจจะซื้อยาไปสู้รบตบมือกับสาวๆที่ไหนหรือ แล้วทำไมจะต้องให้หมอหั่น หั่นเป็นท่อนๆสามท่อนต่อหนึ่งเม็ดด้วยล่ะ ลุงเพิ่มก็ตอบว่า ผมไม่ได้ไปสู้รบตบมือกับสาวๆที่ไหนหรอกครับคุณหมอ ผมต้องการให้มันยืดยาวออกไปทั้งนิดหนึ่งนะครับ เวลาฉี่มันจะได้ไม่ต้องลดหัวแม่เท้าแบบทุกวันนี้ครับ